5, 4, 3, 2, 1.
ในระหว่างพิธีการนะครับซักซ้อมกัน
รักพี่บนวายับกัน
เริ่มต้นก่อน เนื่องจากในทุกปีนะครับคุณมานะ เราจะไม่มีการวางบัตรกาฬสินธุ์นะครับ เทศบาลเมืองกาฬสินธุ์เทศบาล ประสาน
พุทธศักราช 2559 บริเวณท้องถิ่นไทย ที่ ราชนายกองค์การนะครับน่าเห็นใจที่ทั้ง พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ
เฉพาะแถวหน้านี้เท่านั้นนะครับส่วนแถวที่สองนะครับด้านหลังยังมีทยอยมานะครับก็มีใครบ้าง
รถ959กาฬสินธุ์ ขยับรถด้วยนะครับ ถ้าทางเขาออกจอดข้างหน้าเลยพี่จอดข้างหน้าตรงนั้นเลยครับเข้าล็อกหน้าเลยตรงนี้ใช้
กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ครับ
พระบาทสมเด็จพระองค์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ที่ได้ทรงวางรากฐานการ
ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ประธานในพิธี ได้ประกอบ
ทุกท่านพนมมือครับ
นะโมตัสสะมิ
พุทธังสรณังคัจฉามินังคัจฉามิ
ทุติยัมปิ
สรณังคัจฉามิ
ตติยัมยามิ
ปานาเวระมณีสิกขาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
เกล้ากระหม่อม ให้ประกาศ116 ขึ้น อันเป็นต้นแบบของการดำเนินงานสุขาภิบาล ครั้นเมื่อรัตนโกสินทร์ศก 123 พระองค์ท่านได้เสด็จประพาสต้น สุขาภิบาลตำบลท่าฉลอมขึ้นเป็นสุขาภิบาลหัวเมืองนอกมณฑลกรุงเทพแห่งแรกของประเทศไทยมีที่ประจักษ์ ว่าทรงมีพระ
<laughs>
เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณและเหล่าพระสงฆ์นิกรมิอาจแสดงกตัญญูกตเวที ถวายเครื่องราชสักการะสถาน แห่งปวงข้าประชาสัมพันธ์ผลงานที่ผ่านมาขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
เผยแพร่
ในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับประชาชนในท้องถิ่นได้เข้ามามีส่วนร่วมอย่างแท้จริงได้เล็งเห็นถึงความสำคัญขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหาจัดการและแก้ไขปัญหาขยะมูลเพื่อแก้ไขปัญหาการพัฒนามาโดยลำดับ
มหาไทย การบริหาร การทุจริต
เป็นยุทธศาสตร์หนึ่งเป็นพระประมุข
พระมหากษัตริย์หนึ่ง
เพื่อให้ประชาชนได้
ผลที่บังเกิดขึ้นณมณฑลพิธีแห่งนี้ เพื่อน้อมถวายเป็นพระราชกุศล
โยทินังกัน โย วิวัชชันตุสัมภะโร ติ อายุโกภวะอภิวารโน ติโร วันตโทปฏิภาณ
ว่า
โท
จะประพฤติปฏิบัติตน
จะประพฤติปฏิบัติตน
เป็นนักการเมืองและข้าราชการที่ดี
เป็นนักการเมืองและข้าราชการที่ดี
มีความซื่อสัตย์สุจริต
มีความซื่อสัตย์สุจริต
เจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาท
เจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาท
มุ่งมั่นแน่วแน่แก้ไขปัญหาของประเทศชาติ
มุ่งมั่นแน่วแน่แก้ไขปัญหาของประเทศชาติ
และประชาชนในท้องถิ่น
และประชาชนในท้องถิ่น
สร้างสรรค์คุณประโยชน์แก่แผ่นดิน
สร้างสรรค์คุณประโยชน์แก่แผ่นดิน
และดำเนินชีวิตโดยยึดหลักธรรมคำสอนแห่งศาสนา
และดำเนินชีวิตโดยยึดหลักธรรมคำสอนแห่งศาสนา
ตามแนวทางในพระบรมราโชวาทตลอดไป
ตามแนวทางในพระบรมราโชวาทตลอดไป
เกล้าโปรดกระหม่อม ให้ประกาศ116 ขึ้น อันเป็นต้นแบบของการดำเนินงานสุขาภิบาล ครั้นเมื่อรัตนโกสินทร์ศก123 พระองค์ท่านได้เสด็จประพาสต้น ผ่านมา
โอ้รอยสักนะครับโอ้รอยสักนะ รถลง
ไฟรถลืมเปิด
นะครับของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับขอกราบเรียนเชิญครับ